Rally the men, Ivar.
นี่จะเป็น จุด
Let's have at it.
ที่หักมุม
It is a good day to die.
ที่สุดหนึ่งในจุดที่หักมุม ที่สุดของ
Gate looks to be well defended.
Storyline นี้ในเกม Assassin's Creed Valhalla นะ
Men are loading a cart with cauldrons of oil. We will blast right through that
เอ่อ
gate.
คือมันจะมี spoil มันจะมี twist อะไรที่ที่หักอกมากเลยเอาจริงๆเอ่อเริ่มเรื่องเนี่ยเราต้องไปแก้แค้นให้กับชิลเบิร์ตชิลเบิร์ตก็คือลูกของเอ่อพระราชาที่เราไปช่วยเมื่อตอนที่แล้วเอ่อเราตัดสินใจที่จะไม่สู้กับทางเอ้ยเราตัดสินใจที่จะไม่มาไม่มาทำ
Show yourself!
ศึกกับ King Rodri แต่ว่ามัน
How is it you come in
มาสู้กับเอ้ยมันมันไปฆ่าเนาะคิลเบิร์ตก็คือเหมือนกับเป็นน้องของพระเอกเราเนี่ย
You splattered blood on
เราจึงต้องมาแก้แค้น
of young Ceolbert.
ซึ่ง King Rodri เนี่ยมันก็บอกว่าเฮ้ยกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยใครฆ่าน้องมึงคือใครจะไปรู้อะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็ปฏิเสธอย่างเดียวส่วนอีวาเนี่ยแหละคือผมจะบอกเลยว่าไออีวาเนี่ยมันจะเป็นผมเป็นมันเป็นตัวที่ผมเกลียดที่สุดเลยคือผมชอบมากเลยนะผมชอบมากถึงตอนนี้นะ
Enough talking.
แต่ถึงพอพอคือพอถึงจุดจุดนี้แล้วผมจะเกลียดมันมากเดี๋ยวก็จะดูเอาแล้วกันคือสาเหตุที่เราไป
When I am done with
แก้แค้นเนี่ยเพราะว่าเราอะคิดว่า
Shanks,
King Rodri เนี่ยมันเป็นมันมาฆ่าอ่าคิลเบิร์ตน้องของเรานะเราก็ต้องมาตีป้อม Castle Castle อ่าก็มันก็จะเป็นการตีป้อมปกติก่อนแรกๆนะแต่ว่ามันจะมี emotional นิดนึงเพราะว่าเพราะมันเป็นการมันไม่ใช่เป็นการตีป้อมแบบเพื่อที่จะมาสร้างเอ่อเพื่อง่ายคือแบบว่าสร้างมิตรไมตรีหรือว่าอะไรเงี้ยไม่มีอันนี้เป็นการแก้แค้นล้วนๆเราจะแค้นมากเพราะว่าคิลเบิร์ตคิลเบิร์ตตายก็เราก็จะเข้ามาสู้ก็มีการทุบประตูพังประตูเข้าไปอะไรเข้าไปก็เรื่อยๆคือตอนนี้คือผมกำลังฆ่าทุกตัวนะที่มาที่มาโจมตีเราแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปช่วยไอ้พวกนี้พังประตูเนี่ยต้องระวังตรงนี้ด้วยต้องระวังเนี่ยต้องระวังธนูที่จะมาจากท้องฟ้าแล้วก็เราก็วิ่งไปช่วยเนี่ยเอารถไปเข็นไปเพื่อที่จะไประเบิดประตูนะ ก็ตรงตรงนี้ก็ต้องช่วยทุกคนแล้วก็เนี่ยระวังธนูที่จะมาจากข้างบนสิ่งที่เราทำก็เดี๋ยวจะ อ่าเอาเลย ฟาดกันแล้วก็วิ่งวิ่งหนี เนี่ย แล้วก็ระเบิดประตูเข้าไป โอ้ยวิ่งไกลไปเฮีย น่โอเค ไปเลย เราไปปราบคินโรดรีกันนะ ก็ เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยตามตามนี้เลย Breach the Gate อีกแล้วก็คือเดี๋ยวเราต้องไป ทำลายประตูอีก ก็สู้กับพวกทหารของ King Rodri ไปก่อน จ้า เนี่ยแหละ สู้กันไปก่อนเพราะว่าทหารมันเยอะเดี๋ยวมันจะมีการ รบกวน ไอตัวที่ อ่าตอนที่เราจะไประเบิดประตูเนี่ยพังประตูเนี่ยนะ จะสังเกตเนี่ยดูนะข้างๆเดี๋ยวเดี๋ยวผม เนี่ย ผมวิ่งกลับไปเพื่อที่จะไปดูว่าเออไอรถมันอยู่ไหนแต่ว่าจริงๆมันไม่ต้องใช้รถก็ได้นี่ นี่ เราต้องถือ นี่ ระเบิดโบราณครับระเบิดโบราณ <laughs> Molotov cocktail โบราณ เนี่ยวางมา แล้วก็ยิงธนูใส่แม่งปึ้มให้มันปึ้งไปเลย พังประตูซะเออแต่แปลกอะทำไมมึงไม่เอาระเบิดประตูแรกอย่างงี้วะทำไมมึงต้องมาแล้วคืออ้าวโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าว ฆ่าทหารไปก่อน ขวานเป็น อาวุธที่สั้นมากเลยนะ <laughs> แต่ว่าแม่งสู้มันมากอะบอกให้กระทืบมันจริงๆนะ เสร็จก็มาเราวิ่งเข้ามา แล้วก็ ยังไงอีก อ่า shoot the links เนี่ยก็ดูไป นะเราก็ยิงตรง ยิงตรง N ยิงตรงข้อของ ของ ไอโซ่ที่ผูกประตูไว้แหละนะ อ่าตรงนี้เราก็ต้องระวังธนูจากข้างบนนิดนึง อ่ามีตัวใหญ่มีอะไรเราอย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่ง อ่าเราไปเราไปทำ mission เราให้จบก่อนนะ เรา สู้กับไอ้พวกนี้ฆ่าตัว พวกนี้ให้มันพังก่อน นะ ก็ไม่มีอะไร ดูไป จะเล่ายังไงล่ะก็มันก็ไม่มีอะไรอ่ะเราก็ถ่วงเวลาเราก็สู้ไปแค่นั้นแหละ อืม มาวิ่งขึ้น เราต้องไปยิง ตัวเอ็นธนู อยู่ไหนเอ่ย ไปซิ อ่ะอ่ะอ่ะ ขึ้นได้ จริงๆอ่ะมันต้องยิงจากข้างบนด้านนู้นนะ แต่ว่าเรา เราเราเล่น shortcut เรายิงตรงนี้แล้วก็ยิงตรงนี้ ให้มันวิ่งลงมา <laughs> ไง ก็สู้กับทหาร สู้กับทหาร โอ้โห มันเลยครับ เหยียบหัวแม่งเลยเอาจริงเหยียบหัวแม่งตายเลย ทหารเรา โอ้โห ทหารชุดเขียวครับ อือหือ อ่ะ เราก็ ตรงนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรยาก ฟาดไปก่อน เดี๋ยวเราไปเจอ King Rhodri King Rhodri ก็จะยากหน่อย เอ้ย King Rhodri นี่ไม่ได้ยากอยู่ว่ะ King Rhodri นี่ King Rhodri นี่เรา เราฆ่ามันง่าย เราฆ่ามัน เราไม่ได้ฆ่ามันด้วยซ้ำ ไออีวามันฆ่ามัน นะ อ่า โอเค อีวาตามมาแล้ว อีวานี่มันเลวอะเอาจริงๆบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ว่ามันเลวขนาดไหน โอ้ย อะไรนักหนาเนี่ย เข้าไปสิ เออ เข้าไป เปิดประตู พังประตูเข้าไป อ่า ปัง มาแล้ว King Rhodri King Rhodri นี่ตายฟรีนะ บอกไว้ก่อนเลย ก็บ้าน้ำลายไปก่อน นะ สู้กันนิดนึง อ่า อีวา อีวา อีวาไปสู้ อีวาก็สู้ไม่ได้ อีวาสู้ไม่ได้ อ่า อีวาโดนเผาครับผม cutscene นานหน่อย cutscene อีวาโดนเผา แล้วก็ลุกขึ้นมาอย่างกับคนบ้า แม่งไปแดกยาบ้ามาแน่เลย โอ้โห นั่นไง เอาแล้ว ฟาดลงพื้นเลยครับ
Bastard kicked me in the liver.
ตัวไหม้หมดเลย โอ้โห
I need some fresh air.
นี่แหละ cutscene ต่อก็ มันจะ มันจะยาวหน่อยนะ แต่ก็เดี๋ยวก็รู้ว่ายังไงต่อ คือ เนี่ย เราก็ไปหาอีวา แล้วก็จริงๆ อันนี้มันก็เสร็จแล้วล่ะ ไอ เนี่ย อ่า Castorf Castle นี่คือ mission หมดแล้ว คือเราตีป้อมได้แล้ว นะ เราตีป้อมได้แล้ว ชนะแล้ว แต่อีวาไม่ยอม
Rotting old oak.
อีวาบอก
He's not dead.
กูไม่ต้องการให้มันตายอย่างนี้
I have something else planned.
มัน ง่ายไป อ่า
Spectacle, remember?
อ่ะ ดูสิ finish him quickly ใช่ จริง แต่อี วาไม่ยอม
He's nothing now but a sad sack of flesh.
เราเลือกให้ King Rodri ตาย
Kill him and be done with it.
แบบเร็ว
Oh no.
แบบไม่ต้อง
This will be good.
ไม่ต้องเจ็บปวดอะแต่ว่าอีวาไม่เอาเว้ย
I have something specific. A place
อีวาบอกว่ามึงเอามึงลากมันมา
and come.
มึงลากมันมา
All right, let's get this over with.
เนี่ย
Load this lump of lard onto your horse and we will go.
ยกตัว King Rodri ขึ้น
Take care he stays alive.
ขึ้นม้า
Eivor, do not forget that load of rotten flesh called Rhodri.
อืม แล้วไปดูดิ เดี๋ยวไปดูดิ เดี๋ยวไปดูกัน ว่า ว่าอีวามันจะพา King Rodri ไปไหน
Where are we going?
An overlook I found while scouting. A view,
ขึ้น
one fit for a dying king.
ขึ้นม้าไป
There's no need for spectacle, Ivar.
ตามมัน ไป
Let the man die with honor.
No, no, no. He must die with style.
คือ เราอะเข้าใจผิด เอาพูดตรงเลยตรงนี้มันจะ ผมจะสปอยเลยว่า เราเข้าใจผิดมาตลอดไอการตีป้อมป้อมเนี้ย การตีป้อมเนี่ยผมอ่าผมไม่ขึ้น ผมไม่ขึ้นม้าคนตัวอื่นนะ ทั้งทั้งเกมอะ ผมชอบม้าของผม ตัวสีดำเนี่ย ผมไม่สนใจเลยม้ามันจะมี skin ใหม่หาเหวอะไรกูไม่เอาเอาเฮียแล้วกูก็ขึ้นม้าตัวผิดอีกอีกขวาเอ้ย เอาโอเค ขึ้นม้าตัวใหม่เอ้ยขึ้นม้าตัวเดิมของเรา คืออ้าวจะบอกว่า King Rodri เนี่ยมันมันควรมันมันมันก็นั่งอยู่กับมันเฉยๆนะ มันไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะ เออเซ็งมากอะบอกให้คือมันคือรู้สึกนอยๆนิดนึงตรงที่ว่าเออเราก็นะไม่อยากจะ
How are you doing, dear king?
มีปัญหาอะไรกับใคร แต่ว่าเราก็เสือก
Stay with us. You must not miss what is coming.
ต้อง ต้องทำแบบนี้อะแล้วเคียวเบิร์ตอะคือมันก็ตายไปแล้วอะเราทำอะไรไม่ได้อะแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าสาเหตุจริงๆที่ เคียวเบิร์ตตายเนี่ยมันคือ
I killed King Ella, King Osbert,
อะไร เราก็ตามอีวาไปเพื่อที่จะไป
King Edmund, and now King Rhodri.
ดูว่า
Who else can claim such a string of victories?
อีวาเนี่ยมันต้องการทำอะไรกับ King Rodri ซึ่ง King Rodri ยังไม่ตายนะ
Finish.
อ่า ดูสิ
It is not my place to interfere in this feud.
มันจะพา ไปขึ้นเขา คลิปนี้จะนานหน่อย แต่ว่ามันเป็นคลิป มันเป็น มันเป็น cutscene มันเป็นจุดที่พลิกผันในเกมนี้มาก
Valhalla
แล้วก็
looks such a sight.
มันเป็นจุดที่แบบ ถ้าพูดง่ายคือ heartbreaking อ่ะ คือแบบมัน โอ้โห คือมันเจ็บใจอ่ะ มันแบบ โอ้โห อกหักแบบ คือเราไม่น่าเสียเวลาไปเชื่อ ใจคนบางคนเลยอ่ะ
Does he breathe still?
Barely.
แบบ
Rhodri, are you listening?
เออ จริงๆนะ
For years I wore this scar with shame.
เชื่อคนผิด เราก็ตัดสินใจอะไรผิดๆแล้วก็
Nicked by a Brit and left alive.
I tried to cover it
โอ้โห เหมือนชีวิตตัวเองเลยว่ะ <laughs> คือจริงๆเชื่อคน
beard, a cloak,
ผิดไปทำอะไรผิดๆ
as your fame grew,
ซวยซ้ำซวยซาก
began teem with pride.
แล้วก็มา มา มาจบที่
King, it is marked. What say you to this, Rhodri?
มาจบที่ในมาจบในจุดที่เราไม่ต้องการให้ ตัวเองอยู่อะ
Speak up, bag of smelting grease.
แต่ว่ามันก็เหมือนกับเป็นการขุดหลุมฝังศพตัวเองอะ คือเราทำตัวเราเอง เราบอกอะไรเราเราพูดอะไรไม่ได้อะ เราเชื่อใจคนบางคนมาตลอด เนี่ยขึ้นเขาละนะลงมา
Here we are. Bring him close.
อืม ผมก็ไม่ได้กินเบอร์รี่ ไม่ได้เพิ่มพลัง ผมไม่ได้คิดทำอะไรเลย เพราะว่าผมคิดว่ามันก็น่าจะจบแล้วแหละตรงนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่ไง เนี่ย มาถึง Manstone Rock ละ อ่า แต่มันก็จะเข้า cutscene นะ Kill the King King Killer นะ
Haul him up there to the top
มันจะไปแขวนประจานครับ
and keep him breathing.
แล้วมันจะถลกหนัง ด้วย
Finish this quickly, Ivar.
ไอ้หานี่ไม่อยากมอง อีวา เอ้ย พระเอกเราไม่อยากมอง เนี่ย
See here? A hungry
A Hungry Blade see here Hungry Blade นี่ไง มันจะ มันก็ ตรงนี้มันก็จะไม่ให้เราเห็นนะ
Now comes the dragon
มัน มันทำอะไร กับ
feed on his favorite meal,
กับ King Rodri อ่ะ แต่ว่า
the Blood Eagle.
King Rodri ยังไม่ตายนะ
Ivar, is this?
แล้วมันก็จะถลกหนัง King Rodri แล้วก็ไปประจาน
Birth of a blood eagle is a sight to behold, my friend.
บน บนเขา
First, I slice the length of your spine.
ไอ้ไอวานี่ เนี่ย ยังไม่ตายนะ อ่า โอดินมาเตือนละ อ่า หรือเปล่า อ่า โอดินมาแล้ว โอ้โห เลือดกระฉูดมากเลย
That is a Norseman. The true essence of old heroes.
อืม
The Blood Eagle has no true meaning for Ivar. He is doing it simply to take pleasure in suffering.
อืม เนี่ย เขาก็บอกอยู่ว่า อีวาก็บอกอยู่บอกว่าเอ้ย
I pull back the flesh.
ไอ เอวอก็บอกอยู่ พระเอกเราก็บอกอยู่
Will always outlive the meaning.
บอกว่า ไม่ควร มันไม่ควรทำอะไร อย่างนี้อะไรเงี้ย
Few in time will care why this man died. But the how, that is a song for the ages.
อืม โอ้โห เลือด เลือดสาดเยอะมาก อืม
The fog between good and evil grows thick over time.
The fog between the god and evil take over time, but glory never fades.
But glory never fades.
อืม
There is nothing glorious here.
เนี่ยเห็นไหมล่ะ เอเอเอวาก็บอก เนี่ย
Life is not pretty.
ว่า
It is a bloody fight.
ว่านี่มัน นี่มันไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่แบบ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ความ
Out comes
ไม่ใช่แบบการมี การมีศักดิ์ศรีเลยนะ
Spread the knife.
ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะ อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งโอดินก็บอกว่าเนี่ยแหละ คือชีวิต ชีวิต คือมันคือแบบ
All of Mercia
ชีวิตมัน มันเต็มไปด้วย
see him now.
ความสกปรกและเลือดอะ นี่คือไลฟ์อะ
I have seen enough.
เอวอไม่อยากมองละ แต่ว่าตอน นี้แน่ละ
We are
ตรงนี้แหละ มา spoil ตรงนี้เลย เรื่องยังไม่จบครับ
This saga we have written together.
อีวาบอก
It needs an
มึงต้องมาสู้กับกู
Here.
อีพระเอกก็แบบเอ้ยกูจะสู้กับมึงหน่อยมึงเพื่อนกูนะอะไร เงี้ยไม่เอากูไม่สู้
It is ended, Ivarr.
แล้วอะไรเงี้ยกลับบ้านเถอะ
I'm done with this place.
เนี่ย มันบอกว่ามึงสู้กับกูจนแบบตายไปข้างหนึ่งดีกว่าอะไรเงี้ยกูต้องการแบบขึ้นสวรรค์กูต้องการเป็นไวกิ้งกูต้องการอะไรเงี้ยคือแบบว่าเหมือนกับอยากมีศักดิ์ศรีอยากจะสู้กับนักรบผู้ยิ่งใหญ่อะไรประมาณเนี้ย
You are battle drunk, Ivarr.
อ่า เนี่ย battle คืออีวาบอก
Bye.
you battle drunk
Poor
แบบมึงมึงเมามึงมึงเมาสงครามอ่ะ
He barely said a word.
เนี่ยเนี่ยแหละความจริงก็ถูกปรากฏขึ้นแล้วครับ
When?
Dragon
ว่า
into his heart.
รอดรีไม่ได้ฆ่าคิวเบิร์ต
Just a soft little squeal.
นี่ กูนี่แหละฆ่าคิวเบิร์ตเอง
Then nothing.
อ้าวนี่โกรธเลยโกรธเลยครับคือความจริงคือที่ที่ผ่านมาทั้งหมดที่
Cursed
A man must
อีวาที่เราเอ้ยที่เราไปสู้ตีป้อมมาทั้งประมาณยี่สิบนาทีสิบห้านาทีที่ผ่านมาเนี่ย
must betray.
คือมันมันเสียเวลาเพราะว่า
One's destiny.
เพราะว่าเรา เพราะว่าเราต้องการแก้แค้น
Killer.
กับคนที่ฆ่าคิวเบิร์ตแต่ไอ้ห่าไอ้คนที่ฆ่าคิวเบิร์ตคืออีวา
Ceolbert was...
Like a son to me! Yes!
โคตรเลวอ่ะ
So
เนี่ยแหละถึงผมบอกเมื่อกี้ไงว่าไว้ใจคนผิด
glorious death!
แล้วสุดท้ายเราต้องฆ่าปราบปราบบอสตัวนี้ไม่ใช่ตัวนั้น
Life,
ตีป้อมเสร็จแล้วก็ยังมีบอสอีก
High above the world!
โอ้โห ตรงเนี้ยที่ผมรู้สึกแย่มากว่าคุณเลวขนาดนี้ผมแบบคุณดูดิคือแม่งคนที่คนที่ไม่ควรตายแม่งถูกแบบแม่งถูกแขวนประจานถลกหนังอยู่ต่อหน้ากูเนี่ยโอ้เอาเหอะตอนนี้เราก็ต้องสู้กับอีวาเพราะว่าไอ้มันมันบ้ามันเป็นโรคจิตอ่ะมันแบบมันต้องการสู้คือจะบอกว่าอีวาไม่ง่ายนะอีวายากมากนะคือดูดูวิธีการสู้กับมันดีดูเราเรายิงธนูใส่มันมันก็ไม่ได้นะเรายิงธนูใส่มันไม่ได้เลยมัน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 ตีแตกหมดมันมันนี่หมดเลยมันมันใช้ขวานมันหักหมด
Watch out!
เราทำไงเราก็พยายามเนี่ ย
Thor lends me.
ดูดิมันเร็วมากด้วยนะดูดิมันมันหลบทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวดูมันมันทำเป็นเป็น The Matrix อะเราฟาดไปแม่งโหหลบหลังออกมายิมนาสติกเร็วมากมันไม่มันไม่ยากโอ้โหแม่งมีการกระโดดเอาศอกทับหลังเราเอ้ทับอกเราอีกไม่ยากไม่ง่ายนะแต่ว่าเอานะมันได้อยู่ได้อยู่
You were too reckless, Ivarr!
เนี่ย สเต็ปเดิมเลยเนี่ย
A storm mindless chaos!
ผมก็ จริงๆนะคือจริงๆผมควรควรจะจับจับจังหวะมันได้แล้วอะแต่จับไม่ได้จริงๆแม่งลากเราลงนั่นน่ะแม่งลากเราลงมาชั้นชั้นสองแล้วลงมาพุงพื้นโอ้ยก็น่ะเลือดเราก็หายไปอีกเยอะเนี่ยดูดิมันกระโดดมันแบบโอ้โหมันเอาจริงการต่อสู้มันเหมือนเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนในเนี่ยอะคิลิสอะจริงๆอะคิลิสในหนังเรื่องทรอยอะแบทพิตอะเออแม่งแบบโหเก่งเร็วกระโดดเป็นยิมนักยิมนาสติกเลยเก่งจริงบอกให้
Oh, if Uba could see me now!
โอ้โห ฟาดซะ อ้าว ดูแม่งเอากูลงอีก เนี่ย เทคนิคการสู้นี่ มันมันก็มันยากอะ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามดูจับจังหวะมันให้ได้จริงๆ ตอนนี้ ability หลายๆอย่างก็ใช้ไม่ได้เพราะอะดรีนาลีนก็ไม่มี power อะไรก็ไม่มีอะไรเงี้ย ก็คือเราก็ต้องสู้กับมันโดยใช้ขวานอย่างเดียว แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ เริ่มจับจังหวะมันได้แล้วเนี่ย คือถ้าเกิดเรา parry attack มันเยอะๆ เราก็จะ อ้าวอ้าวอ้าวนั่งเฉยๆทำไมนะ Speak to โอ้ย มึงจะอะไรอีกนักหนาเนี่ย
Come on then, if you're so hot to die.
เออ kill เอวะเนี่ยแหละ ตรงนี้เนี่ยคือเราเรา parry attack มันแล้วก็เราทำอะไรหลายอย่าง แต่ว่ามันก็เราก็พลาดกับการ stun attack มันไป เนี่ย ดูดิ มันง่ายโอ้โห มันแบบมันโดดไปโดดมาอย่างเงี้ยโอ้โห มันเป็นนักยิมนาสติกระดับระดับชาติอะดูดิ เก่งอะเก่งมาก อืมทั้งเราก็ มันก็โยนนี่มาให้เราไง คือโยนโยนอาวุธมาใส่เรา สิ่งที่เราทำได้ก็พยายามหนีพยายามอะไรเนี่ยมันมาแล้ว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  มันโยนมาเราโยนฟาดกลับไปจึบเรียบร้อยตาย cutscene นี้แหละ ผมโคตรสะใจบอกให้ ปกตินี่ผมจะไม่รังแกชาวบ้านนะ มึงอยากตายมึงก็ตายไป แบบว่ามึงก็คือมึงอยากไปวาลฮาร่ามึงอยากไปงุ้นอย่างนี้ก็โอเค กูก็จะเอาขวานให้มึงอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ไม่
The Valkyries approach.
เอามึงอยากได้ขวานเหรอ กูไม่ให้มึง ไม่ให้
My axe.
เกลียดมันทำกูเสียเวลาทำกูแค้น เลวจริงๆ
Eivor! Give it here!
เลวจริง
To Helheim with you.
แน่ไม่ให้ขวานครับ ไม่ให้ขวาน กูไม่ให้ขวานมึง จบสักที แม่ง ไปลงนรกเลยเฮลไฮม์เลย ไม่ต้องไม่ต้องวัดไปไปวาลฮาร่าเลย cutscene จบแล้ว จบด้วยความแบบหงอยหงอยเหงาเหงาเซ็งเซ็งหน่อยๆอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นมันเป็นมันเป็น
Carry the body to Quatford. We'll say our goodbyes there.
มันเป็น
And send a message to Ubba.
arc story arc ที่เรา
Tell him
มันจบแบบเราไม่ happy เลยอ่ะ
his brother is dead.
จริงๆคิวเบิร์ตตายง่ายๆ เราต้องมาฆ่าเพื่อนเราที่เราไว้ใจมัน ก็ตามนั้นแหละ <laughs> ไม่พูดอะไรต่อละ